สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายหมวยนะคะ จากบริษัทระยองฮอนด้าออโตโมบิลค่ะ วันนี้นะคะหมวยก็จะพามาแนะนำนะคะฟีเจอร์ใหม่นะคะ ในรุ่นของตัว Civic All New Gen ที่ สิบเอ็ด คันนี้นะคะอ่าและทีนี้วันนี้ค่ะหมวยจะมาแนะนำในฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Honda Smart Key Card แน่เป็นแบบไหน คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นแล้วบ้าง แล้วก็หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นนะคะ หมวยจะพาดูนี่ค่ะ ตัวนี้เรียกว่า Honda Smart Key Card นะคะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยบางเฉียบแล้วก็ดูหรูหรามาก ๆ เลย นี่ง่ายต่อการพกพาแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะทำให้ความรู้สึกนี่ดูหรูหราดูสปอร์ตนะคะ เท่ได้ลุคนักธุรกิจนี่ก็ได้นะคะอ่าทีนี้การใช้งานแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวหมวยจะพาไปชมนะคะ กับการใช้งานที่ตัวรถกันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหมวยจะพาเข้าไปในตัวรถนะคะ โดยใช้แค่ Smart Key Card ใบนี้ใบเดียวเลยนะคะ ใช้งานยังไงไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็สตาร์ทรถได้เหมือนกับพกกุญแจเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ กรณีที่ตัวรถยนต์แบตหมดนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ก้านกุญแจนะคะ เพื่อไขเข้าไปปลดล็อกในประตูรถนะคะ ทีนี้ Honda ก็ได้ดีไซน์นะคะ ที่เก็บกุญแจนะคะ ไว้ที่ใน Smart Key Card ใบนี้ วิธีการปลดล็อกกุญแจนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ลูกค้าสังเกตนะคะ จะมีตัวชิปตัวนี้นะคะ ให้เลื่อนไปฝั่งตรงข้ามค่ะ เลื่อนไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมกันกับดึงตัวก้านกุญแจ นี่เราก็ได้ตัวก้านกุญแจจิ๋วตัวนี้ได้แล้วนะคะ ทีนี้วิธีการปลดล็อกนะคะ ก็ใช้ก้านกุญแจตัวนี้นะคะ เพื่อปลดล็อกประตู โดยที่ดีไซน์ใหม่ของมือจับประตูเนี่ย ลูกค้าจะไม่เห็นปุ่มล็อกรถหรือว่ารูเสียบกุญแจใด ๆ แล้วค่ะ เป็นการดีไซน์ใหม่ของตัว Gen สิบเอ็ด ของเรานะคะ ทีนี้วิธีการใช้งานก็คือดึงตรงนี้ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะ จะมีที่ซ่อนนะคะ ช่องเสียบกุญแจอยู่ด้านในนี้ เราใช้ตัวกุญแจตัวนี้ได้เลยค่ะ เสียบเข้าไปแล้วก็ทำการปลดล็อกรถ แล้วก็ไปทำการจัมแบตได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ การใช้งานง่ายนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ดีไซน์นี่ก็ล้ำสมัย และนี่ก็คือครั้งแรกนะคะสำหรับ Honda Civic นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบ Smart Sensor นะคะ ล็อกประตูอัตโนมัติผ่านด้วยเจ้า Smart Key Card ใบนี้ละค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ พก Smart Key Card ไว้ที่ตัว ซึ่งอยู่ในกระเป๋าก็ได้นะคะ แล้วเราจะทำการปลดล็อกหรือล็อกรถก็แค่ ถ้าปลดล็อกนะคะ แค่สอดมือตัวรถจะปลดล็อกให้รอบคันอัตโนมัติพร้อมกับเปิดหูกระจกแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าถ้าลูกค้าต้องการที่จะล็อกรถนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ทัชตรงสามขีดตรงนี้นะคะ แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ตัวรถก็จะทำการล็อกรถให้รอบคันค่ะ พร้อมกันกับพับหูกระจกให้อัตโนมัติแบบนี้ด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะอยากสอบถามโปรโมชั่นนะคะของ Honda นะคะ ทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้กับหมวยโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ สอง สาม สอง เก้า หก นะคะ เบอร์นี้ก็จะขึ้นไลน์เลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อทักสอบถามสาก่อนออกรถได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ